ดวงชะตาของชาวราศีธาตุดินซึ่งได้แก่ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกันย์ และก็ชาวราศีมังกร ในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุดินกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับการทำนายด้วยไพ่ยิปซีประจำเดือนกันยายนนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าว่าชาวราศีธาตุดินซึ่งได้แก่ชาวราศีมังกรชาวราศีพฤษภและก็ชาวราศีกันย์สำหรับในเดือนกันยายนนี้นะครับในเรื่องการงานของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมา ก็ต้องบอกว่านะครับไพ่ทั้งสองใบนี้ที่ปรากฏขึ้นมานะครับถือว่าเป็นรูปแบบของการที่คุณอาจจะต้องเจอกับอุปสรรคเจอกับเรื่องราวของความทุกข์เจอกับการแก้ปัญหาก่อนก่อนที่คุณจะสามารถหาวิธีการแก้ได้และสามารถที่จะทำให้ชีวิตของคุณเติบโตขึ้นในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานได้ด้วยเช่นเดียวกันเรียกได้ว่าในช่วงของครึ่งเดือนแรกนั้นนะครับเรียกได้ว่าคุณอาจจะต้องเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากมีภาวะตึงเครียดหรือความวิตกหรือเรื่องราวให้คุณต้องเจอกับปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในลักษณะที่คุณหาทางออกไม่ค่อยได้เกิดขึ้นนั่นเองแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับคุณก็จะได้เจอกับการที่ได้รับการช่วยเหลือเกิดขึ้นหรือทางออกทางรอดเกิดขึ้นในการแก้ปัญหาต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่งผลทำให้นะครับเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ถ้าเกิดใครเจอปัญหาจุดการติดขัดหรือภาวะวิกฤตต่างๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานหรือสิ่งเกี่ยวกับการงานที่คุณจะต้องเจอกับอุปสรรคต่างๆในช่วงของครึ่งเดือนแรกนั้นนะครับก็อาจจะมีสภาวะการกดดันเกิดขึ้นหรือมีความตึงๆเกียดคิดเครียดเกิดขึ้นได้อยู่แต่ท้ายที่สุดแล้วคุณก็จะเจอทางออกทางไปต่อหรือการได้รับการช่วยเหลือเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองส่งผลทำให้นะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกอาจจะมีสถานการณ์ที่คุณจะต้องเจอกับจุดติดขัดเจอจุดปัญหาและสุดท้ายคุณก็จะเจอทางแก้ไขต่างๆเกิดขึ้นได้อยู่นั่นเองหรือก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเจอภาวะกดดันอึดอัดติดขัดคุณก็จะแก้ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองก็ถือว่าไพ่ใบนี้เป็นจุดที่ดีกันเลยทีเดียวครับที่เรียกได้ว่าเป็นการแก้ปัญหาเกิดขึ้นในลักษณะที่จะสามารถหาทางออกเกิดขึ้นได้นะครับต่อมาในช่วงของครึ่งเดือนหลังก็ถือว่ายังลงตัวอยู่เกี่ยวกับการงานคุณมีความก้าวหน้าและก็ความคืบหน้าเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานดีเลยทีเดียวเรียกได้ว่าทุกๆสถานการณ์ด้านการงานของคุณจะทำให้คุณเติบโตขึ้นเติบใหญ่ขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นจึงเรียกได้ว่านะครับในช่วงของครึ่งเดือนหลังนั้นการลงตัวด้านการงานถือว่าเป็นการลงตัวที่ดีมากๆมีจุดของการได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจนทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ในรูปแบบของการงานที่คุณคาดหวังอยู่คุณสามารถที่จะสำเร็จได้ตามเป้าหมายเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันจึงเรียกได้ว่านะครับสำหรับในช่วงของครึ่งเดือนหลังนั้นใครคาดหวังเกี่ยวกับความสำเร็จด้านการงานที่คุณรอคอยอยู่คุณก็จะสามารถได้รับสิ่งนั้นเกิดขึ้นนั่นเองใครคาดหวังการเติบโตด้านการงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้เกิดขึ้นตามเป้าหมายเช่นเดียวกัน ใครคาดหวังเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงก็จะสามารถประสบความสำเร็จที่คุณจะสามารถได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลหรือสามารถได้รับการยอมรับเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันจึงเรียกได้ว่านะครับสำหรับในเดือนกันยายนนี้ด้านการงานของชาวราศีธาตุดินซึ่งได้แก่ชาวราศีพฤษภชาวราศีมังกรและก็ชาวราศีกันย์ถือว่าดีกันเลยทีเดียวในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานที่จะสามารถขับเคลื่อนไปสู่ความมั่นคงเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะในช่วงของครึ่งเดือนหลังนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับการเงินของชาวราศีธาตุดินในเดือนกันยายนนี้ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น และก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมา สำหรับสถานการณ์ด้านการเงินในเดือนกันยายนนี้ถือว่าสถานการณ์ด้านการเงินของคุณมีสถานการณ์ที่ตึงเครียดอยู่ในรูปแบบของการเงินที่คุณอาจจะต้องเจอกับภาวะปัญหาเรื่องราวที่คุณจะต้องเข้ามากับรายจ่ายเยอะมากๆนะครับจนทำให้คุณมีความวิตกกังวลมากๆหรือมีเรื่องของปัญหารุมเร้าคุณอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวแต่ข้อดีของไพ่ใบนี้ก็ยังมีอยู่นะครับไม่ใช่เพียงแค่ว่าคุณจะเจอปัญหารุมเร้าเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่คุณก็ยังได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลเกิดขึ้นได้อยู่หรือเรียกว่าสุดท้ายปัญหาภาวะต่างๆที่อึดอัดคุณอยู่หรือคุณกดดันอยู่อย่างมากๆตรงนี้คุณก็ยังมีทางออกหรือได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินได้อยู่เช่นเดียวกัน ทำให้คุณนะครับอาจจะมีสถานการณ์การเงินที่ยากลำบากมีรายจ่ายเยอะปัญหาต่างๆรุมเร้าคุณมามากกันเลยทีเดียวในช่วงของครึ่งเดือนแรกแต่สุดท้ายคุณก็ยังสามารถรอดพ้นจากภาวะวิกฤตจากการช่วยเหลือเกื้อกูลได้ด้วยเช่นเดียวกันไพ่ใบนี้สื่อถึงในภาวะรุมเร้าเกิดขึ้นในชีวิตของคุณทำให้การเงินของคุณอาจจะดูตึงมือมากๆนะครับแต่สุดท้ายคุณก็ได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากใครบางคนได้อยู่ฉะนั้นถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับสถาบันการเงินหรือการ support หรือการกู้ยืมแล้วแล้วก็ในเดือนนี้คุณจะสามารถได้รับความสำเร็จตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันทำให้คุณสามารถรอดพ้นจากภาวะวิกฤตไปได้แบบหวุดหวิดหรือถ้าเกิดใครหาพยายามหาทางออกเกี่ยวกับสถานการณ์ด้านการเงินคุณก็จะเอาตัวรอดไปได้แบบหวุดหวิดได้ด้วยเช่นเดียวกันจึงเรียกได้ว่าในเรื่องการเงินของคุณอาจจะดูตึงมือนิดนึงนะครับแต่ก็ยังดีครับสุดท้ายคุณก็ยังหาทางรอดและก็ทางออกหรือการแก้ปัญหาที่จะสามารถให้คุณผ่านไปได้อยู่ ต่อมาในช่วงของครึ่งเดือนหลังกันบ้างนะครับถือว่าไพ่ใบนี้ในช่วงของครึ่งเดือนหลังก็ถือว่าสถานการณ์ต่างๆเริ่มคลี่คลายเริ่มดีขึ้นคุณเอาตัวรอดไปได้ดีเลยทีเดียวจนสามารถที่จะเริ่มกลับมาตั้งหลักตั้งตัวเกิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งถึงแม้ความสำเร็จจะเป็นความสำเร็จเล็กๆน้อยๆอยู่แต่มันก็หมายความว่าคุณก็จะสามารถยืนหยัดหรือแก้ปัญหาต่างๆให้คลี่คลายลงไปได้กับสถานการณ์เฉพาะหน้าได้อยู่เช่นเดียวกัน ไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของการเหนื่อยนิดนึงนะครับเกี่ยวกับการเงินของคุณที่อาจจะต้องเจอกับอุปสรรคต่างๆหรือการแก้ปัญหาต่างๆเพื่อที่จะเอาตัวรอดไปจนได้จึงเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าปัญหาต่างๆอาจจะมีอุดความกดดันปัญหาต่างๆอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดแต่สุดท้ายแล้วนะครับด้วยองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบก็จะเป็นลักษณะที่เอาตัวรอดไปได้อยู่ทั้งสองใบเกิดขึ้นนั่นเอง ทำให้ด้านการเงินนะครับในเดือนนี้อาจจะเป็นการเงินที่ดูฝืดๆเคืองๆติดๆขัดๆไม่เป็นไปตามเป้าหมายไม่เป็นอย่างที่คุณคาดหวังแถมรายจ่ายยังเยอะแถมรูปแบบการเงินยังกดดันคุณอยู่เยอะแต่สุดท้ายคุณก็ยังสามารถเอาตัวรอดไปได้อยู่โดยเฉพาะในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับเริ่มลงตัวเริ่มผ่านไปได้กับภาวะวิกฤตนั่นเองครับถือว่าการเงินในเดือนนี้ก็อาจจะต้องตึงๆมือหน่อย ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้าง สำหรับความรักของชาวราศีธาตุดินในเดือนกันยายนนี้นะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมา ก็ต้องบอกว่าความรักของคุณถ้าเกิดสำหรับคนที่โสดอยู่ถือว่านะครับคุณอาจจะยังต้องครองโสดต่อไปเพราะไพ่ทั้งสองใบนี้เป็นไพ่แห่งการโดดเดี่ยวแต่เป็นการโดดเดี่ยวที่มีความสุขอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับคนโสดไม่ใช่ว่าหมายความว่าคุณอาจจะต้องเจอกับในเรื่องของความเหงาหรือความทุกข์อะไรนะครับถึงแม้ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้เจอกับใครที่ลงล็อกลงตัวได้จริงนะครับแต่คุณก็ยังดำเนินชีวิตไปอย่างมีความสุขอยู่เช่นเดียวกัน ไพ่ใบแรกสื่อถึงในรูปแบบของความสุขความสมบูรณ์ของชีวิตอยู่นะครับแต่จะเป็นชีวิตที่โสดหรืออาจจะเป็นชีวิตที่โดดเดี่ยวอยู่นั่นเองไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของความสุขความบริบูรณ์อยู่แต่มันเป็นความสุขที่แฝงไปด้วยกับจุดที่เรียกว่ามีความซึมเศร้าอยู่หรือความทุกข์อยู่จะเห็นได้ว่าองค์ประกอบไพ่ใบนี้นะครับมีรูปแบบของคนที่ถูกแขวนคออยู่นอกรั้วนอกวังแต่คุณก็ยังใช้ดำเนินชีวิตไปในรูปแบบของการดำเนินชีวิตไปอย่างปกติหรือมีการพยายามที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเองเกิดขึ้นแต่แท้ที่จริงแล้วนะครับคุณอาจจะแฝงไปด้วยความทุกข์ซ่อนๆอยู่ลึกๆก็ได้เช่นเดียวกัน ทำให้คนที่โสดอยู่นะครับก็อาจจะมีสถานการณ์ที่ซึมเศร้าบ้างหรือมีความทุกข์ในส่วนลึกๆบ้างแต่คุณก็ยังดำเนินชีวิตของคุณไปได้อยู่ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับไพ่ใบนี้สื่อถึงในเรื่องราวของการซึมเศร้าอยู่ภายในใจครับแต่คุณก็ไม่แสดงออกมาคุณยังซ่อนๆอยู่หรือหลบซ่อนความรู้สึกอยู่กับใจที่คุณอาจจะไม่ค่อยได้ลงล็อกลงตัวเกี่ยวกับความรักสักเท่าไหร่ก็ยังพยายามดำเนินชีวิตไปอย่างปกติอยู่นั่นเอง ไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของความรักที่ยังไม่ค่อยลงตัวนักหรือความรักที่มีความขัดแย้งกันอยู่แต่มันก็ไม่ได้เป็นลักษณะของการติดขัดหรือมีเรื่องราวของปัญหาเกิดขึ้นในลักษณะที่ต้องเจอกับการแตกหักหรือปัญหาที่ต้องทะเลาะกันเกิดขึ้นมันเป็นลักษณะที่ต้องเก็บงำเอาไว้ในใจไม่พูดไม่จาหรือเก็บซ่อนความทุกข์เอาไว้นั่นเองครับฉะนั้นนะครับสถานการณ์ด้านความรักในช่วงของครึ่งเดือนแรกอาจจะดูตึงๆอาจจะดูไม่ค่อยมีความสุขนักนั่นเอง ส่วนในช่วงของครึ่งเดือนหลังถือว่าดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยทีเดียวเพราะสื่อได้ว่านะครับต่อให้คนโสดคุณก็มีความสุขมากขึ้นคุณก็รู้สึกว่าใช้ชีวิตได้โดยลำพังและก็สามารถหาความสุขให้กับตัวเองเกิดขึ้นได้นั่นเอง ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วถือว่าการดำเนินชีวิตในเรื่องราวของความรักเริ่มลงตัวมากขึ้นมีความสำเร็จมากขึ้นมีรูปแบบของการช่วยเหลือเกื้อกูลกันมากกว่าเดิมคู่รักของคุณก็ประสบความสำเร็จดีมีโอกาสในการที่เขาเองก็มีโอกาสดีๆเกิดขึ้นนั่นเองครับเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตส่งผลทำให้คุณได้รับอานิสงส์ตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันกับแฟนของคุณหรือคู่ของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนความรักเองก็ถือว่าเป็นจุดของการสุกงอม มีเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น มีการลงตัวมากขึ้น มีการพูดจาเข้าหูกันมากขึ้นกว่าเดิม ทำให้ความรักในช่วงของครึ่งเดือนหลัง เริ่มมีจุดที่ดีขึ้น และก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคาดหวังได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุดิน ซึ่งได้แก่ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีมังกร และก็ชาวราศีกันย์สำหรับในเดือนกันยายนนี้ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการงานของคุณ ในเรื่องของการเงินของคุณ อาจจะมีสถานการณ์การตึงมือสักหน่อย อาจจะยังดูตึงๆเครียดๆไม่ค่อยมีความสุข หรือการดำเนินชีวิตที่ต้องแก้ปัญหาอยู่นั่นเองครับที่ต้องเกิดขึ้นในเรื่องของการงานและการเงินอยู่ แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์หรือในเรื่องของความรัก ก็ยังพอไปได้ครับ ยังมีจุดที่ลงตัว หรือยังพอปรับตัวกันได้อยู่นั่นเอง จนเป็นภาพรวมที่เรียกได้ว่านะครับ ถือว่าในเดือนนี้ของชาวราศีพฤษภกันและก็มังกรนะครับ อาจจะยังดูเครียดๆตึงๆอยู่ ก็รอคอยนิดนึงนะครับสำหรับในเดือนหน้าอาจจะดีกว่านี้แน่นอนนะครับ ในเดือนนี้อย่างน้อยๆก็เอาตัวรอดไปได้อยู่นั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ